สวัสดีค่ะกลับมาพบกับหยกอีกครั้งนะคะ ในรายการ แปดสิบสี่ ค่ะ รีวิว วันนี้นะคะหยกก็อยู่ที่ แปดสิบสี่ CarCenter นะคะ สาขา The Cheetah Auto นะคะ วันนี้นะคะหยกจะมารีวิวรถ SUV นะคะคุณลูกค้าที่บอกเลยว่าวิ่งมาน้อยมากๆ แล้วก็เป็นไมล์แท้ไมล์เดิมของเขาด้วยนะคะ คุณลูกค้าแล้วก็บอกเลยว่าประหยัดน้ำมันสุดๆนะคะ ใครที่กำลังตามหารถ SUV อยู่ก็ห้ามพลาดเลยนะคะ วันนี้นะคะหยกจะมารีวิวคันนี้เลยแสดงเป็น TOYOTA COROLLA CROSS นะคะ หนึ่งจุดแปด Sport นะคะ รถคันนี้นะคะจะอยู่ที่ปี สองพันยี่สิบ นะคะ คุณลูกค้า นี่เรามาดูในส่วนของตัวเรือนของเขากันก่อนนะคะ ตัวเรือนของเขานะคะก็จะเป็นสีเทานะคะ คุณลูกค้าดูผู้ดีแล้วก็ดูสวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตำหนินะคะอาจจะมีแค่รอยขนแมวเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเลยนะคะ คุณลูกค้าไม่มีรอยบุบใหญ่ๆเลยนะคะ แล้วก็ขอบอกด้วยว่ารถคันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวด้วยนะคะ คุณลูกค้าโอเค เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของไฟหน้าของเขากันเลยดีกว่านะคะ ไฟหน้านะคะคันนี้ก็จะเป็นรูปทรงโฉบเฉี่ยวแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าเป็น แอล อี ดี Projector ด้วยนะคะ ก็จะเป็นทรงกลมแบบนี้นะคะ แล้วก็ระบบการทำงานของเขานะคะยังเป็นปกติดีนะคะ แล้วก็ คันนี้นะคะคันนี้ไปเพิ่มไฟตัดหมอกตรงนี้ได้เลยนะคะคุณลูกค้าอ่าตรงคันนี้จะไม่มีให้นะคะ แล้วก็ในส่วนของกระจังหน้านะคะ ก็จะมาในรูปแบบที่ใหญ่แล้วก็สวยแบบนี้เลยนะคะคุณลูกค้าเป็นสีดำแล้วก็บอกเลยว่าตำหนิเนี่ยแทบไม่มีเลยลูกค้าแทบไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะ โดยรวมแล้วโอเคมากๆเลยนะคะโอเค เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของล้อของเขากันบ้างดีกว่านะคะ อ่าล้อของเขาคันนี้นะคะ ก็จะยกสูงขึ้นมาแบบนี้นิดนึงนะลูกค้า แล้วก็ในส่วนของล้อนะคะ ก็จะเป็นล้อแม็กเดิมๆจาก Toyota เลยลูกค้า เป็นแม็กสีเงินนะคะ แล้วก็ในส่วนของสภาพแม็กนะคะ ก็อาจจะมีรอยบาบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ แต่ตรงนี้ไม่มีเลยนะลูกค้า มีแค่รอยเปื้อนเท่านั้นนะคะ แล้วก็ในส่วนของยางนะคะ ยางคันนี้ก็จะอยู่ที่ขอบ สิบเจ็ด นะคะ แล้วก็ปียางนะคะ คันนี้ก็จะอยู่ที่ อ่าปียางคันนี้ก็จะอยู่ที่ปี สองพันยี่สิบ เลยลูกค้า ปียางก็ยังใช้ได้อีกปี สอง ปีเลยนะคะ โอเค แล้วก็ในส่วนของภาษีนะคะ คันนี้ก็จะหมดวันที่ เก้า ธันวาปี หกห้า นะคะ ภาษีไม่ขาดนะคะ แล้วก็ยังใช้ได้อีกยาวไกลเลยนะคะ โอเค มาในส่วนของด้านข้างของเขากันบ้างดีกว่านะคะ ด้านข้างคันนี้นะคะ กระจกมองข้างก็จะเป็นสีเดียวกับตัวเรือรถเลยนะคะ แล้วก็จะมีไฟเลี้ยวติดอยู่ตรงนี้ให้ด้วยนะคะ ระบบไฟเลี้ยวนะคะ คุณลูกค้ายังใช้งานได้เป็นปกติดีเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านข้างตรงนี้นะคะ นี่มาพร้อมกับกันสาดแบบสวยงามแบบนี้เลย ไม่มีรอยแตกหักใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ คุณลูกค้าสภาพก็คือสวยงามมาก แล้วก็ในส่วนของด้านข้างประตูอะไรทุกอย่างเนี่ยก็คือสวยงามหมดเลยนะคะ คุณลูกค้าแล้วก็บอกเลยว่ารถคันนี้ติดฟิล์มดำให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นรถพร้อมใช้งานนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเปิดเม็ดอาร์คของเขาดูกันดีกว่าด้านในนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ อ่าเปิดกันให้เห็นจ่าๆแบบนี้เลยลูกค้า นี่ว่ารถคันนี้สวยจริงนะ แล้วลูกค้าย้ำอีกทีเลยนะคะ ว่ารถคันนี้วิ่งมาน้อยมากๆเลยนะคะ นี่คานเคิร์นก็คือไม่มีบิดเบี้ยวอยู่แล้วนะคะ สวยงามนะคะ แล้วก็ในส่วนของรอยน็อตนะคะ ด้านในนะคะ ก็คืออาจจะมีรอยขันมาบ้างนะคะ แต่เล็กน้อยเท่านั้นนะคะ คุณลูกค้า แล้วก็ด้านนี้เลยบอกเลยว่า คันนี้ก็คือสวยงามมากลูกค้าเลขตัวถังก็คือยังชัดเจนเลยนะคะ อ่าแล้วก็ในส่วนของด้านข้างตรงนี้นะคะ ก็จะตกแต่งด้วยอ่าเป็นสีดำนะคะ ตกแต่งด้วยสีเงินแบบนี้นะคะ สภาพก็คือสวยงามมากลูกค้าไม่มีรอยขาด แล้วก็ไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันบ้างดีกว่านะคะ อ่าเปิดกันให้เห็นแบบนี้เลยลูกค้านี่อ่ายางก็คือแน่นเวอร์นะคะ แล้วก็เม็ดอาร์คนี่เรียงตัวกันสวยคานเคินไม่มีเบี้ยวเลยลูกค้า ก็คือสวยงามจริงนะคะคันนี้ย้ำกันอีกทีนะคะ ว่าเป็นรถบ้านมือเดียวแล้วก็วิ่งมาน้อยมากๆเลยนะคะ นี่แล้วก็ในส่วนของรอยน็อตด้านในนะคะ คุณลูกค้าก็คือรอยขันน้อยมากๆคันนี้ นี่สมกับเป็นรถบ้านมือเดียวจริงๆนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านข้างตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นสีเช่นเดียวกับด้านหน้าเลยลูกค้าสภาพก็คือไม่มีรอย ขาดแล้วก็ไม่มีรอยขีดข่วนตรงไหนเลยนะคะ นี่แล้วก็มีลูกเล่นนี่ คือวางแก้วน้ำตรงนี้ได้แล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามา ไปดูด้านหลังของเขากันบ้างดีกว่านะคะอ่าถึงด้านหลังแล้วนะคะคุณลูกค้านี่เริ่มจากเสารับสัญญาณก่อนเลยนะคะคันนี้ก็จะเป็นแบบครีบฉลามแบบทันสมัยแล้วนะคะคุณลูกค้าสวยงามมากแล้วก็มาพร้อมกับที่ปัดน้ำฝนให้หนึ่งอันนะคะระบบทุกอย่างก็ยังเป็นปกตินะคะคุณลูกค้าแล้วก็มีไฟเบรกดวงที่สามให้ด้วยกล้องหลังอะไรบอกเลยว่าครบนะคะแล้วก็ในส่วนของไฟท้ายนะคะเป็นรูปทรงแบบนี้เลยนะคะระบบการทำงานก็ยังทำงานเป็นปกติทุกอย่างนะคะคุณลูกค้าแล้วก็ในส่วนของเซ็นเซอร์กันชนนะคะคันนี้มีด้วยกันถึงสองจุดเลยนะคะแล้วก็ไฟทับทิมอะไรต่างๆก็คือมีมาให้ครบถ้วนเลยนะคะโอเคเดี๋ยวเรามาเปิดท้ายของเขาดูกันดีกว่านะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะ นี่ ก็คือเปิดง่ายนะคะคุณลูกค้านี่เข้ามาดูค้ำโช้คของเขาได้เลยนะคะก็คือสวยงามนะลูกค้าแล้วก็เม็ดองเม็ดอาร์คอะไรต่างๆรอยนงรอยน็อตก็คือแบบสวยงามจริงคันนี้เพราะว่าเขาวิ่งมาน้อยนะลูกค้าแล้วก็เป็นไมล์แท้ๆไมล์เดิมๆจากศูนย์ของเขาเลยนะคะแล้วก็ยังเป็นรถบ้านมือเดียวอีกด้วยใครที่กำลังตามหารถ SUV ก็ฝากคันนี้ไว้แบบพิจารณาด้วยนะคะโอเคแล้วก็มาในส่วนของ ห้องเก็บของด้านหลังนะคะนี่คุณลูกค้าเก็บของได้เยอะมากๆแล้วก็ด้านในดูสะอาดสะอ้านมากสภาพก็คือเหมือนใหม่เลยลูกค้าแล้วก็ตรงนี้ก็คือนี่ดึงออกมาแบบว่ากั้นตรงนี้ได้เป็นปิดของนะคะระบบไฟก็คือยังใช้งานได้เป็นปกตินะคะโอเคเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันดีกว่าว่ามีอะไรให้นี่เปิดมาอันดับแรกก็คือมีครบเลยอุปกรณ์แม่แรงอุปกรณ์เติมลมนะคะโอเคสำหรับคันนี้ก็จะไม่มียางอะไหล่นะคะคุณลูกค้าแต่อุปกรณ์ก็คือมีทั้งเติมลมแล้วก็แม่แรงเลยนะคะโอเคเดี๋ยวเราไปดูห้องผู้โดยสารด้านหน้ากันดีกว่านะคะว่าจะมีออปชันอะไรให้เล่นบ้างนะคะแล้วก็เวลาปิดก็คืออย่างนี้เลยลูกค้านี่ไม่ได้ยากเลยไปกันเลยค่ะ โอเคเข้ามาด้านในเรียบร้อยนะคะคุณลูกค้าแล้วก็สตาร์ทรถเรียบร้อยนะคะคันนี้ก็จะเป็นแบบ push start แล้วนะคะทันสมัยแล้วก็ใช้งานง่ายนะคะแล้วก็ในส่วนของภายในนะคะคุณลูกค้าสีก็จะเป็นสีดำนะแทบทั้งคันเลยนะคะคุณลูกค้าแล้วก็ภายในบอกเลยว่าสะอาดสะอ้านมากแทบไม่มีตำหนิหรือว่ารอยเลอะหรือว่ารอยขาดตรงไหนเลยนะคะโอเคแล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยนะคะคันนี้ก็จะเป็นพวงมาลัย multifunction แล้วนะคะคุณลูกค้าฝั่งซ้ายมือนะคะสามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้นะคะ แล้วก็ในส่วนของสภาพพวงมาลัยนะคะคุณลูกค้าบอกเลยว่าใหม่มากแทบไม่มีรอยค่ะแล้วก็ไม่มีรอยขีดข่วนตรงไหนเลยนะคะแล้วก็การบังคับก็คือยังเป็นปกติไม่มีการติดขัดใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะโอเคเดี๋ยวเราลองมา test เสียงกันดีกว่านะคะด้วยการเพิ่มจากพวงมาลัยของเขานะคะอ่า นี่ เห็นไหมลูกค้าบอกเลยว่าระบบทุกอย่างนะคะ ยังเป็นปกติเลยนะคะ อ่าแล้วก็ในส่วนของเรือนไมล์นะคะคันนี้ก็จะเป็นเรือนไมล์ดิจิตอลนะคะ ระบบทุกอย่างก็ยังเป็นปกติเช่นเดียวกันนะคะ ไม่มีรวนเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านขวามือหยกตรงนี้นะคะ นี่ระบบที่เป็นออโต้นะคะ ทุกอย่างก็คือเป็นปกติไม่มีรวนเลยแม้แต่นิดเดียวนะคะ ก็คือสวยงามมาก แล้วก็ในส่วนของคอนโซลนะคะ ก็จะยิ่งใหญ่อลังการแบบนี้เลยลูกค้า แล้วก็สภาพก็คือไร้ที่ติอีกเช่นเดียวกันนะคะ ไม่มีรอยขาดแล้วก็ไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะมาพร้อมกับมีเดียที่แบบจอใหญ่แบบนี้เลยลูกค้า แล้วก็เป็นจอระบบทัชสกรีนด้วยนะคะ ระบบทุกอย่างนี่คุณลูกค้าเห็นไหมกดปุ๊บเด้งปั๊บแล้วก็คือแอปเอิบก็คือสวยงามนะคะ หน้าตาก็คือเล่นง่ายนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะสามารถเชื่อมบลูทูธได้นะคะ แล้วก็วิทยุได้มี Apple CarPlay ด้วยนะคะ นี่ก็คือสวยงามเลยนะคะ อ่า โอเค แล้วก็เลื่อนลงมาตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของแอร์นะคะ แอร์ก็จะเป็น สอง ช่องแบบนี้นะคะ แล้วก็ปรับแบบนี้ได้เลยลูกค้า ปุ่มเปิ่มก็คือไม่มีรวนใด ๆ ทั้งสิ้นเลยนะคะอ่าแล้วก็เลื่อนลงมาอีกนิดนึงนะคะ คุณลูกค้าก็จะเป็นในส่วนของเกียร์นะคะ เกียร์คันนี้ก็จะเป็นเกียร์ระบบออโต้แล้วลูกค้าระบบทุกอย่างก็ยังเป็นปกติขับไหลลื่นนะคะ ไม่มีกระตุกใด ๆ ทั้งสิ้นเลยนะคะ แล้วก็สภาพเกียร์ก็คือเป็นปกติดีทุกอย่างเลยนะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาตรงนี้นะคะ ก็สามารถวางแก้วน้ำได้ถึง สอง แก้วเลยลูกค้า แล้วก็ที่พักแขนนะคะ เปิดออกมาได้ นี่เป็นแบบนี้เลย แล้วก็ด้านในเนี่ยก็จะมีที่จุดบุหรี่ให้ด้วยหนึ่งอันนะคะ สภาพ ที่พูดมาทั้งหมดทั้งมวลก็คือใหม่มากนะลูกค้าแทบไม่มีตำหนิเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของเบาะนะคะ เบาะคันนี้ก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ สีดำนะคะ แล้วก็ตัดด้วยด้ายสีขาวนะคะ แล้วก็รูปทรงดูสปอร์ตมากๆนะคะ คุณลูกค้านั่งสบายนะคะ เบาะนิ่มแล้วก็สภาพเบาะไม่มีรอยขาด แล้วก็ไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะ โอเค แล้วก็มาในส่วนของด้านบนนะคะ คุณลูกค้านี่ที่บังแดดเปิดออกมามีกระจกมีไฟให้นะคะ ระบบทุกอย่างไฟทุกดวงยังติดนะคะ คุณลูกค้านี่ดูเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันบ้างดีกว่านะคะ ว่าจะกว้างขวางขนาดไหนไปกันเลยค่ะ โอเค แล้วก็เข้ามาด้านหลังเรียบร้อยนะคะ คุณลูกค้าด้านหลังก็คือกว้างขวางนะคะ นั่งได้สามคนไม่เบียดนะคะ แล้วก็ขอบอกเลยว่าเบาะด้านหลังเป็นเบาะเหมือนด้านหน้าเลยลูกค้าเป็นเบาะหนังนะคะ แล้วก็สภาพเบาะก็คือไม่มีรอยขาด แล้วก็ไม่มีรอยขีดข่วนเช่นเดียวกันนะคะ สภาพคันนี้ก็คือสวยงามลูกค้าแทบไม่มีตำหนิเลยนะคะ แล้วก็เบาะหลังตรงนี้นะคะ สามารถดึงออกมาเป็นที่พักแขนแบบนี้ได้เลย นี่แล้วก็สามารถวางแก้วน้ำได้ถึงสองแก้วเลยลูกค้า สภาพไม่ต้องพูดถึงสะอาดสะอ้านแล้วก็ใหม่มากๆเลยนะคะ แล้วก็ด้านหลังไม่ต้องกลัวร้อนเลยนะคะ มีแอร์ให้ด้วยสองตอนแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับที่ชาร์จแบต ยู เอส บี ให้ด้วยถึงสองช่องเลยลูกค้า ชาร์จได้ระบบทุกอย่างไม่มีรวนอีกเช่นเดิมนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องของเขากันดีกว่านะคะ ว่าจะเป็นยังไงไปกันเลยค่ะ โอเค แล้วก็เปิดฝากระโปรงของเขาเรียบร้อยนะคะ เข้ามาดูตัวเครื่องได้เลยคุณลูกค้า อันนี้ก็จะเป็นเครื่องเดิมๆจาก Toyota เลยนะคะ สวยงามมาก เครื่องสภาพกรอบเกิบไม่มีแตกนะคะ แล้วก็ในส่วนของฝากระโปรงนะคะ คุณลูกค้าของเดิมของแท้แน่นอนนะคะ สติกเกอร์ยังติดอยู่ครบนะคะ แล้วก็เม็ดองเม็ดอาร์คก็คือสวยงามมาก แล้วก็รอยน็อตอะไรต่างๆนะคะ คุณลูกค้าบอกเลยว่าคันนี้ก็คือขันมาน้อยมากจริง ๆนะคะ ใครที่กำลังตามหารถ SUV อยู่นะคะ คุณลูกค้าก็อยากจะแนะนำเป็นน้องคันนี้เลยนะคะ เพราะว่าเขาประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ แล้วก็เป็นรถบ้านมือเดียวแถมยังวิ่งมาน้อยมากๆเลยนะคะ ลูกค้าต้องรอติดตามยันท้ายท้ายคลิปเลยนะคะ แต่ขอบอกเลยว่าราคาคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะ แล้วก็ในส่วนของขนาดเครื่องนะคะ ก็จะอยู่ที่ สี่ สูบนะคะ แล้วก็เครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย ซีซีนะคะ แล้วก็ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม แรงม้านะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาพูดราคาแล้วก็เลขไมล์ของเขาทางด้านหน้ากันเลยดีกว่าค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวรถ SUV สุดหรูสุดพรีเมียมของเรานะคะ นั่นก็คือ TOYOTA COROLLA CROSS นะคะ หนึ่งจุดแปด Sport นะคะ รถคันนี้ก็จะอยู่ที่ปี สองพันยี่สิบ นะคะ คุณลูกค้าแล้วก็เลขไมล์นะคะ จะอยู่ที่ สองหมื่น กว่าโลเท่านั้นเองนะคะ คุณลูกค้าย้ำกันอีกทีเลยว่า สองหมื่น กว่าโลนะคะ แล้วก็ราคานะคะจะอยู่ที่ แปดแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ก็ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยนะคะ เพราะว่าเขาเป็นรถบ้านมือเดียวด้วยนะคะ อุปกรณ์มีให้ครบชุดเลยลูกค้าเป็นรถพร้อมใช้งานไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มแล้วนะคะ แล้วก็ในส่วนของการรับประกันนะคะ ทาง แปดสิบสี่ คาของเรานะคะ ก็รับประกันเครื่องรับประกันเกียร์นะคะ ภายใน หนึ่ง ปีนะคะ แล้วก็อะไรอื่นๆอีก หนึ่ง เดือนนะคะ และยังมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินทั่วประเทศตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอีก หนึ่ง ปีด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็ถ้า แปดสิบสี่ CarCenter ยังรับประกันไม่พอนะคะ มีพี่กู Special นะคะ มารับประมารับประกันการันตีให้อีกแรงเลยนะคะ ว่ารถคันนี้จะไม่มีชนหนักจมน้ำไฟไหม้แน่นอนนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากจะติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถโทรไปที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ แปด สี่ แปด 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 สี่ สี่ นะคะ หรือ ไลน์ นะคะ แอท แปดสิบสี่ CarCenter นะคะ แล้วก็ Facebook นะคะ แปดสิบสี่ CarCenter นะคะ แล้วก็ YouTube นะคะ แปดสิบสี่ CarCenter Channel นะคะ สามารถทักมาสอบถามได้ทุกช่องทางเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะหยกต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้หยกด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวรถดีๆแบบนี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สิทธิพิเศษนะคะสำหรับลูกค้าที่ดูผ่านช่องทาง YouTube นะคะ ก็รับเพิ่มไปเลยค่ะ นี่เป็นน้ำยาเคลือบแก้วเคลือบเซรามิกนะคะ ให้รถสภาพเหมือนใหม่ รับเพิ่มไปเลยฟรีๆค่ะ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ ฟอร์ ชัวร์ ดอท คอม.